เกือบ มาครับ กบยางแก้คัน ของค่ายคันไม้คันมือผมเอาตีนเตะออกนะ มาครับไม้แรก ตีเข้าป่าเลยจะติดไหมเนี่ย เพื่อให้ได้ตัวครับ เสียงก็ต้องยอมฮะอุ้ย โดนไหมเนี่ย ไม้แรกกู เฮ้ยโดนครับไม้แรกโดนเลย เชียดเช่ไม้แรก กบยางแก้คัน ยางแก้คัน ไม้แรกให้ได้ตัว ให้ได้ตัวไม้แรก ไม้แรกให้ได้ตัวเย็ดแค่ได้แล้ว เฮียเรียบร้อยครับ ไม้แรกให้ได้ตัว ได้ตัวเลยไม้แรกกู ไม้แรก กิจกรรมเงินหนึ่งพันฮะ กิจกรรมเงินหนึ่งพันครับ ได้ตัวเลยฮะ นี่ครับ กบยางแค่คันเดี๋ยวผมให้ดูตัว ใสสวยซะด้วย ผมเอาตีนเตะออกนะครับ โอ้ยฟันคมซะด้วย เดี๋ยวให้ดูตัวนะครับเดี๋ยวผมแกะออกมาก่อน อุ้ยทำยากนะเนี่ยกิจกรรมเนี่ยผมบอกเลย ทำยากที่ยิ่งกว่า ยอดวิวหนึ่งแสนอีก นะครับ one shot one kill เนี่ย นี่ครับ กบยางแก้คันผมเอาตีนเตะออกนะ นี่ครับดูตัว ดูตัวปลาครับนี่ไซส์นี้ เอ่อนี่ นี่ตีนเตะอยู่ตรงนี้ครับเขาแถมใบหลิวมาให้ด้วยนะครับผมก็ใส่แค่ใบหลิวแล้วผมก็เอาตีนเตะออกนะ นี่ตีนเตะมัน เรียบร้อยครับ โอ้ยยากยากยากจริงกิจกรรมนี้ เรียบร้อยครับ